หลังจากยุคของนบีอาดัม โลกเริ่มเปลี่ยนแปลง มนุษย์เริ่มรู้จักการใช้ชีวิตอย่างเป็นระเบียบ ในยุคนั้น มีชายผู้หนึ่งชื่อว่านบีอิดรีส เขาไม่ใช่แค่คนธรรมดา แต่เป็นผู้เปี่ยมด้วยความรู้ ปัญญา และศรัทธาในพระเจ้าอย่างมั่นคง ชื่อของเขาก็ถูกกล่าวถึงในซูเราะห์ที่ สิบเก้า มารียัม และซูเราะห์ที่ ยี่สิบเอ็ด อันบิยา ให้เรารับรู้ถึงความสำคัญและความพิเศษในฐานะผู้นำทางฝ่ายศาสนาและจิตวิญญาณ นบีอิดรีสถือเป็นหนึ่งในลูกหลานของนบีอาดัมผ่านสายของนบีชีส เกิดในช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน ท่านเป็นคนแรกที่ประดิษฐ์ตัวอักษร เพื่อให้ผู้คนสามารถเขียนและอ่านได้ นอกจากนี้ยังศึกษาเรื่องดวงดาว และประดิษฐ์เครื่องมือแบ่งเวลาเป็นกลางวันและกลางคืน ทำให้ผู้คนรู้จักการจัดการชีวิตได้ดียิ่งขึ้น
นอกจากความเก่งด้านวิทยาศาสตร์แล้ว ท่านยังเป็นผู้นำด้านศาสนา คอยสั่งสอนและส่งเสริม ให้มีการเคารพซึ่งกันและกัน ซื่อสัตย์และทำความดี ท่านพูดแต่ความจริง และไม่เคยยอมแพ้ต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
เชื่อกันว่าท่านถูกรับขึ้นสวรรค์ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เนื่องจากในอัลกุรอานซูเราะห์มาริยัมได้กล่าวไว้ว่า และเราได้ยกเขาขึ้นไปสู่สถานที่อันสูงส่ง
ซึ่งถูกตีความว่าท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับเกียรติจากอัลลอฮ์ในวิถีทางที่พิเศษที่สุด
แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ชื่อของนบีอิดรีสยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ท่านคือแบบอย่างของคนที่รักการเรียนรู้ กล้าคิด กล้าทำ และไม่ลืมที่จะยึดมั่นในความดี และนี่คือเรื่องราวของนบีอิดรีส ผู้นำแห่งปัญญาและศรัทธา